สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้แอดหมอนมาแจกแนวทางลาวพัฒนานะคะ ประจำงวดวันที่สามกันยายนนะคะ สองห้าหกแปดนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สามนะคะ กันยายนนะคะ วันที่สามกันยายนสองห้าหกแปดนะคะ แอดหมอนให้นะคะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นก็คือเจ็ดนะคะ ตัวรองก็คือห้านะคะ เด่นเจ็ดนะคะ งวดนี้รองห้านะคะ ลาวพัฒนานะคะ เน้นชุดเจาะ ชุดเจาะนะคะ เน้นเจ็ดศูนย์นะคะ เน้นเจ็ดศูนย์ เจ็ดสองนะคะ เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดหกนะคะ เน้นนะคะ ตัวเน้น เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหกนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ส่วนตัวกันนะคะ ตัวกัน ตัวกันนะคะ ตัวกันมีห้าศูนย์นะคะ ห้าสอง ห้าสี่ แล้วก็ห้าหกนะคะ ตัวกันนะคะ สามตัวนะคะ สี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดสองนะคะ แล้วก็สี่เจ็ดสี่ สี่เจ็ดหกนะคะ สามตัวนะคะ ส่วนชุดวินนะคะ ชุดวินมี ศูนย์ สี่ สอง หก เจ็ด ห้า นะคะ ชุดวินนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดแนวทาง ฝากกดติดตามช่อง YouTube แอดหมอนหน่อยนะคะ มาแจกแนวทางให้ฟรีทุกงวดนะคะ อย่าลืมนะคะ คลิปนี้คือเป็นแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาประจำวันพุธนะคะ วันพุธที่สามกันยายนสองห้าหกแปดนะคะ ลาวพัฒนานะคะ จ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดแนวทางก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของแอดหมอนไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ